ด้วยครับ
ไม่ อันเนี้ยคือน้ำมันมันจะหมด ก็เลยจะไปเติมน้ำมัน
คุยค่ะ ผู้ใหญ่ หนูคุยให้หนูไปโรงพัก
ขับรถหนีตำรวจด้วยครับ
พี่อัดคลิปไว้ อัดคลิปไว้เลยว่าอยู่ๆ มาบอกหาว่าพวกหนูหนี ด่านก็ไม่มี
ถ่ายแล้วก็ถ่ายเลยครับ
ถ่ายไว้พี่
ไม่ เมื่อกี้ไม่ได้หนี น้ำมันมันจะหมด ก็เลยยูเทิร์นจะไปเติมน้ำมัน แต่โบกมืออยู่ บอกอยู่
โร้อยตำรวจตรีอะไรคะ
อ้
พูดมาค่ะ ร้อยตำรวจตรีแล้วคุณอะไรคะ
แล้วมันเกี่ยวอะไร
แล้วหนูไม่ผิดถามค่ะ
ผมเชิญคุณไปโรงพักครับ
แล้วหนูผิดเหรอคะ
ผมเชิญคุณไปโรงพัก
หนูผิดเหรอคะ หนูเป็นคนขับ หนูเป็นคนน้ำมัน แฟนหนูผิด หนู
มันไม่ได้เติมน้ำมัน คุณต้องการหนีตำรวจ
ไม่ได้หนีค่ะ ไม่ได้มีเจตนาหนี เพราะหนูเป็นคนกรุงเทพ หนูเห็นเขา หนูจะเติม
คุณจะหนีตำรวจครับ
ไม่ได้หนีค่ะ
คุณขับย้อนศรมาด้วย
ถ้าหนูย้อนศร
ย้อนศร ไปโรงพักก่อน ไปโรงพักก่อน เข้าโรงพักก่อนครับ
หนูไม่ผิดค่ะ
เข้าโรงพักก่อน
ความชัดเจน
เข้าโรงพักก่อนเลย
พี่ถ่าย
ทำตามหน้าที่ครับ ทำหน้าที่ครับ เชิญโรงพัก
ใช่ อยู่ๆ ก็จะมาล็อก
โอ้ จะเอาให้ได้เลยเนาะ
พี่ไอซ์ถ่ายคลิปไว้จนกว่าหนูจะบอกว่าพอ เดี๋ยวหนูแจ้งข่าว เดี๋ยวหนูจะโทรหา
เชิญตามสบายเลยครับ ทำผิดกฎหมายแล้วยังจะมา
ถ่ายคลิปไว้เลยนะพี่
อย่าเพิ่งโทรแชทนะ เพราะว่ายังคุยแชทไม่ได้
พี่เบลขึ้นไปอยู่บนรถให้หน่อย
โอ้ กูหิวข้าวก็หิว ใครก็ได้ห่อข้าวมาส่งกูหน่อยใต้สะพานลอยนะวีรวัฒน์
โดนแล้ว
โอ้
ไม่รู้อะ
คืนนี้นอนเมือง
เดี๋ยวให้ผู้ชายมารับ
กูไปด้วย
ลางานแม่งเลย
ลาไม่ได้ว่ะ
อันนี้สรุปยังไง
มัน
ไปโรงพักแป๊บนึง ถ้าเกิดไม่เกินก็กลับบ้าน
อันนี้คือยังไงผู้การ อันนี้คือให้หนูไปใช่ไหม แต่หนูจะเติมน้ำมัน
มันใกล้จะถึงแล้วหนูจ๋า
บอกเลยว่าหนูบอกแล้วให้ขับรถ
แค่นั้นแหละ บอกตั้งแต่แรกแล้ว มาหนูจ๋า
คือหนูหมดจริงๆค่ะคุณพี่
หนูจ๋าหนูจ๋า
พี่มาขับรถตามหนูตรงนี้
จอดเลย
เพราะหนูเป็นคนกรุงเทพ
ไม่จอดรถคุณรถน้ำมันจอดเลยผมเอาแต่คนขับเอาแต่คนขับไปตรวจสอบเฉยเอาอย่างนี้
หนูจะขอตรวจสอบเขาด้วยนั่นแหละ
หนูกับแฟนไปขึ้นรถตำรวจ
จ้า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 
มันไม่มีอะไรหรอก
ตามนั้น
ไม่มีอะไรหรอก
คุยเรียบร้อยแล้วใช่ไหมจ้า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 
เดี๋ยวแล้วใครอยู่ในรถบ้าง
เขาว่ายังไงบ้างคะหนูขอไปเติมน้ำ
แล้วก็เติมน้ำมันแล้วก็ไปโรงพักแต่ว่า
ค่ะ
ให้คนไปเติมก็ได้ให้เพื่อนไปเติมก็ได้
เอาพี่ไปเติมน้ำมันให้เกียรติหน่อยขับรถ
อ่ะโอเค
แล้วให้ตำรวจกลับไปให้ก็ได้
อ๋อไม่ค่ะเดี๋ยวหนูกลัวค่ะ
กลัวอะไรฮะ
หนูไม่รู้หรอกตำรวจยัดยาเยอะแยะ เพราะว่าหนูไม่มีสิทธิ์อยู่อ้าวก็โดนอยู่ไงคะสู้คดีอยู่ไงคะ
เชิญเชิญไปเชิญเชิญไป
หลักฐานชัดเจนค่ะ หลักฐานพวกหนูชัดเจน เดี๋ยวจะเล่นให้หนักเลย
แล้วแต่ครับเชิญครับ
ชุดนี้แหละครับผมเดี๋ยว
ผมบริสุทธิ์ใจผมบริสุทธิ์ใจ
ชุดคุณพี่ใช่ไหมคะ
ชุดอะไร
ชุดที่จับเขาที่ยัดคดี
ไม่เกี่ยว
ชุดสโนว์
งานตัว
ชุดจะตรวจ
ผมอยู่งานตัวใครจับคุณผมไม่รู้ไปเชิญครับเชิญครับ
ที่จะตรวจคุณตอนนี้คือชุดนี้
ค่ะ
โอเค
เชิญเชิญ
กระเป๋ามันไม่มีด่านแต่หนูว่าผิดใช่ในตรงนั้นหนูต้องรับอยู่ตรงนั้นแค่นั้น
เชิญคนขับไปเชิญขึ้นรถไป
ก็ขึ้นไปด้วยกันนะคะแต่หนูขอแค่เติมน้ำมันหนูเป็นคนกรุงเทพที่หนูเห็นปั๊มหนูก็อยากเติม
ไปเติมไปเลยข้างหน้า
มาอีกแล้ว ไม่จบ
จะไปเถียงเขา
โอ้
ไม่รู้หรอก
เนี่ยนั่นแหละวางถึงโรงพักแล้วไปเชิญ
เกดฟังไม่ต้องพูดแล้ว ไป
เชิญขึ้นโรงพัก
ตอนนี้
ไปโรงพักแค่นั้นเองไปไป
ก็จะไปตั้งแต่แรกแล้วใครเรามานั่งพูดอะไรอ่ะ
ไปเชิญเชิญไป
ไม่ก็เดี๋ยวให้เขาขับแล้ว
พี่ขับได้ไหม
โอเคเนาะ
เดี๋ยวหาคนมาขับให้ก็ได้ถ้าเบลขับมาให้แต่ไปเติมน้ำมันก่อน
พี่ไปแล้ว
ให้ชิดตรงนี้เลยชิดซ้ายพี่ก่อน เดี๋ยวคุณตำรวจคะเดี๋ยวให้เขาขี่ชิดซ้ายไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อย
เดี๋ยวเราเอารถกลับก็ได้
เจขี่ชิดซ้าย
เดี๋ยว
ไม่ค่ะ
เอาจอดข้าง โอ้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูเอารถกลับมาเองได้ถ้ายังไงก็เดี๋ยวให้เขาโทรหา
เดี๋ยวรถจะไปจะตรวจสอบรถ
เราเจอไปที่
รถไปไม่ได้รถจะตรวจสอบรถ ต้องตรวจสอบรถด้วย
ตรวจสอบรถ คนรถอ่ะค้น
เอาเลยค่ะ
แล้วเอา ค้นตอนนี้เลยค่ะ
อ่ะค้นค่ะ
คลิปด้วย อ่ะงั้น
หนูมาหนูมา
ตรวจสอบ
มาทางนี้มา
หนูขอ
มาทางนี้
หนูบอกสอบ
ไม่ใช่มึงไม่ใช่มึง
ค้นให้หมดค่ะพี่อะค้น
ไปโรงพัก
อะค้นค่ะค้นให้หมดเลยค่ะ
ไปโรงพักดีกว่า ไปโรงพักครับ
ค้นค่ะ
มาน้องมา
เดี๋ยวให้ค้นแค่คนเดียวเพราะหนูเป็นผู้หญิง ตรวจสอบได้เลยค่ะ
มาน้องมา
เดี๋ยวผมไปทำไมต้องให้อะไรขนาดนั้น
เดี๋ยวอิงพออยู่เฉยๆเงียบ เดี๋ยวพี่ใครอย่าเพิ่งเข้ามาใกล้ หนูขอให้เขาตรวจสอบคนเดียวค่ะ
เจ้าหน้าที่ครับเจ้าหน้าที่
ใช่ค่ะ หนูรู้ค่ะ หนูก็ต้องการความชัดเจนของหนูเหมือนกันหนู
อันนี้เรียบร้อยปิดเลย
อ่ะค่ะพี่ไปข้างๆค่ะ
เจ้าหน้าที่ไม่ยอม
พี่ไอดูฝั่งรถให้ด้วย
อ่าโอเค
เสื้อหนูค่ะ รับของไหมคะ อิงมานี่เพิ่งเดี๋ยวจัดการทีละเรื่องเดี๋ยวให้เขา
เอารถไปทำไมล่ะ
ไม่ค่ะหมายถึงว่าที่หนูขับรถมาได้หนูขึ้นรถตำรวจไปทำไม ได้ พี่เอารถหนูไป
ไปลอย
ค่ะไปลอยไม่ใช่ของหนูนะ ของเพื่อนเขาค่ะ เอาออกมาให้หมดเลยค่ะเอา
ไม่สบายเหรอ
ค่ะหนูพกไว้ตั้งนานแล้วค่ะแต่ไม่เคยกินค่ะ หนูไม่ชอบกินยา มีแต่เรื่องเอกสารซึ่งคดีนะคะ ใช่ค่ะ เอาออกมาให้หมด มันไว้หนูมั่นใจในตัวหนูมากเอาออกมาเพราะรถหนูขับอยู่คนเดียว
ชื่อใคร
ชื่อหนูเอ้ยไม่ใช่ชื่อแฟนเก่าหนูแต่หนูขับคุ้มครองอยู่ตรงนี้ขึ้นศาลวันที่13แต่ เอกสารสู้คดี
ไม่รู้โดนหินหรือโดนอะไรค่ะมันแตกตั้งนานแล้วค่ะ
แตกนานแล้ว
ไม่นานเท่าไหร่นะคะ
แตกวันนี้
คะ
แตกวันนี้เหรอ
ไม่ค่ะว่าสักพักนึงเนี่ยแหละค่ะ
ดูไว้
จริงมึงก็ทำตัวให้มันดีหน่อยได้ปะกูรำคาญนะเนี่ย
อยู่